สวัสดีครับนะครับ เมื่อวานถาม ว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนนะครับ มีพี่ถามเข้ามานะครับ เรื่องการทำให้หน้าไก่มันหนาขึ้นนะครับ เวลาเลี้ยงชนนะครับ ก็ลืมตอบนะครับ เดี๋ยวก็นะครับตอบคลิปนี้นะครับ ผม ถามเข้ามาว่าไก่เนี่ย จะทำให้หน้ามันหนาขึ้นจากอะไรครับ จากกระเบื้องนะครับ หรือเปล่าหรือจากการลงขมิ้นนะครับ ผมหรือว่าจากการเตะให้หน้ามันถลอกอะไรนี่ครับผม นะครับ อันนี้เอาแนวทางของผมนะครับ แนวทางของผมเนี่ยไก่เนี่ย ต้องซ้อมให้ได้หน้านะครับ ที่เขาเรียกว่าซ้อมแล้วต้องได้หน้านะครับ ถ้าหน้ามันไม่เคยเจ็บหน้ามันจะมีขนขนใดๆนะครับ ยกเว้นบางตัวมันเก่งจริง ๆ นะครับ ซ้อมไม่เคยเจ็บหน้าเลยช่างมันนะครับ ผมไปตีก็ไปเลือกอ่อนเอานะครับ แต่ว่าถ้าไก่ที่ ซ้อมแล้วได้เจ็บหน้านะครับ พอแผลมันตกสะเก็ดนะครับ มันลอกมาเนี่ยหนามันจะหนังมันจะหนาขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ เราสังเกตตัวเราเองเนี่ยเวลาเรามี โดนแผลนะครับรถล้มอะไรถลอกอะไรนะครับ ผมเวลาแผลหายมาตกสะเก็ดเนี่ยหนังตัวนั้นจะเป็นหนังด้านหนังหนานะครับ ไก่ก็เหมือนกัน ซ้อมครั้งแรกได้หน้านะครับ พอแผลมาหายลอกมานะครับ หน้าจะหนาขึ้น ครั้งที่สองซ้อมมาอีก เจ็บหน้าเจ็บหนักกว่าเดิมอีก แผลลอกมาหายหนากว่าเดิมอีก3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้ง หน้าจะหนาหนาแบบหนาเลยนะครับ ผมนะครับ ผมก็คือหลักๆที่จะทำให้หน้าหนานะครับ ก็คือการซ้อมให้เจ็บหน้านะครับ ผม มันจะเกิดหนังมันจะด้านเองโดยธรรมชาตินะครับ แต่ขมิ้นช่วยได้ไหมขมิ้นจริง ๆ แล้วครับ ผมก็เคยเลี้ยงไก่แบบไม่ลงขมิ้นนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้มันแตกต่างอะไรจากไก่ที่ซ้อมแล้วหน้าหนานะครับ ขมิ้นมันแค่ ให้มันผมตามมุมมองของผมคือเวลาหน้ามันขาวนี่ขมิ้นทาเนี่ยมันก็จะทำช่วยให้แผลมันหายเร็วขึ้นนะครับ ผมแล้วก็เสริมเข้าไป แต่ผมมองว่าในส่วนของขมิ้นเนี่ย ช่วยได้แค่ประมาณ 10%นะครับไม่น่าเกินนี้นะครับ แต่ว่า พอพูดมากก็ไม่ได้ เพราะว่าซุ้มที่เขาตีล้านตี10 ล้าน50 ล้านพวกนี้เขาก็ใช้ขมิ้นกันทุกคนนะครับ แต่ขมิ้นมันก็ช่วยรักษาแผลช่วยทำให้หน้ามันสดช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับบำรุงผิวนะครับ ส่วนกระเบื้องเนี่ยมันต้องเสริมอยู่แล้วครับผมกระเบื้องเนี่ย แต่บางคนเลี้ยงไม่ใช้กระเบื้องก็มีนะครับ บางคนเลี้ยงน้ำเย็น บางคนเลี้ยงใช้กระเบื้องก็ เวลาเราประคบกระเบื้องเนี่ยส่วนมากก็จะประคบแผลนะครับ ประคบแผลบางๆนะครับ แล้วก็ถามว่ามันมีส่วนช่วยให้หนังมันหนา มีส่วนช่วยแน่นอนครับ แต่ว่า ถ้าร้อนมากก็หน้ามันก็ลอกนะครับ ลองเอากระเบื้องนะครับ ผ้าไปเช็ดกระเบื้องร้อนๆแล้วมาถูหน้าเรานะครับ หน้าเรามันก็จะด้านเหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีมากนะครับสำหรับการที่ประคบกระเบื้องหนักๆนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีการซ้อมเอานะครับ ให้มันเจ็บให้มันได้หน้านะครับ ส่วนกระเบื้องเสริมเอาเป็นบางโอกาสนะครับ แล้วก็ขมิ้นเนี่ยก็คือเสริมเอานะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมนะครับ เขาถึงนะครับเสริมเข้าไปนิดหนึ่งคือเขาถึงเอาพวกง่อนมาเติมนะครับ เพราะง่อนเนี่ยผิวมันหนาด้วยธรรมชาตินะครับ เวลาบางทีมันซ้อมไม่เคยเจ็บหน้า แต่มันออกไปผิวมันหนาอยู่แล้วนะครับ ผมนั่นแหละเขาถึงเอาง่อนมาเติมเพื่อให้กระดูกผิวพรรณ มันกร้านขึ้นนะครับผม